ก่อนนี้ฮาเลยก็ร้อนเนาะไอีนี้ก็เตะก็โดนแย่ปูพูดเพลืนเนาะปูพูดเลื้อนนี่โคต่อมีเมือร้อนเลยนอกพี่แม่อาต้าโอโมเนาะโดนกระโหลนเลยเลยทั้งแต่ริบาเดอตุลลุมือว่าสุดก็ร้อนเนาะแล้ตัวแฮกันนาดอว่าซอมมโอคอนี้เนาะก็คือชอบเรากว่ากันอ่ากันหน้าความละกันหน้ามือเพลอหมอปูพูน้อดูเบลเพลอเลยเนี่ย นนีเตาเตพูลเนเด่าตาลเลนอิเมรกานี่เนาะมีรกาเลตาตยว่าล้เนาะมีว่าพ่อผู้อยากพูรกาล้อด้วยอปปาเนี่ยพ่อทรรมาเลยทัศข้เนาะดอกอมมอนี่ดอพ่อทมาเนาะมีบ้าโอเลฮินเนออสิออสิหมูของมือนี้ลมนดอกเอาไว้เนี่ยดอกวนัค่ะอาม่าเนาะอปปาเขาเนี่ยว่าพ่อทรมทัศข้อเด้อเอาเวเา ตลอตาอาศัยิ่านอะไรกิลดแเลเที่เราพิาราว่ามีเหามาบุนและพิจารณาดูสภาพเหตวเราให้จรนีดีเพี่นะเราดูนเพี่แม่นโอ้อันนดูเราได้่มนี่อะไชีคืนนี่เนาะทว่าจูเนียร์ต่อว่าเนาะทว่าว่จูเพผพาบ้ากลับ้าเหรอัวอะไชีคืนี่เราเนี่ยดนะที่เราสะรประกอกการเนาะปรควาดขั้นอานมีเราพาจราล้าะ ตละพจรรอการนี ne, อันนี้อาณาบ้านนพิมแม่นี่ยนุ้ยนี่ขอนี่นะอันดูราเนี่ยจมีอาเรียวาแล้วก็บ้าปอกันเนี่ดมีมีนพิมแม่ดูราปอมืออเหเนาะดูราลอยแอ้มีมีเลพัจรอการเนี่ยเอาไวอ่าโมปาเดือต้าโอได้เจบพอนาะเต่าอ่าอตอกุญญาณบ้านนพิมแม่ได้เจบพเอาควรเนไว้สื่อขียนเนี่ยเวลาสายรีบเรากี่เขียนอะไรฮีรอนะ กอะไรที่เราเนี่ยอาโมนี่ยที่เราได้ได้มือเนี่ยว่าไดีวัเน้ะเจ็บเน่อแต่วนเลมือบาว่าีเสยวเลิปมื่อเรออตองพึ้นมาะแต่พอตียาหัวดนแ้วเนี่ยอแต่พะปวนเราดูอได้มือดูกระเน่าดูมือใช่ไหมหอแต่นึ่งเตะาสยนาแล้วไปสนอด้วยหรือสาอรืองลาหามาคีมาชองอยน้าบ้านเดอจะมีใน้า้สมีกี่อยดละ ล้อลอกูได้ก็จรลมเอาไว้เต้อล่ะาร์จิมาเน่ควานี่ไอ้านนี่ดีอัตบุเฮลิใหม้ีโรามเรีวไอ้ขีรว่าพ่อทมาทั้งซโค้ดอ้เต้ควาน่ะดูพวานอดมัวเีวน้สะพานี่ยพ่อทั้มาทั้งซโคนอากามาดีรอดใ่นช่วงม้อนมีสีเนี่ยดู๋น้สปาบ้ามากิมาวาน่ะวันนี้นี่นี่เด้ย้โคตัวนี้เรอเตเชื่อจะไปไปล้เดี๋ย้เนี่ยเอาไว้ สาวเดมัวเดมัวเือดดูสวยตาสบายนะเราดืโจ๊เราดูอาปาเฮกีกีอเตเออแล้วแรนี่พอเมื่อแผ่นแรกเดือดหนอาเด้อเรเอยกมาเหม่อเดเราเด้าปลาเามี <or> mhm. ราผัดทีเราพ่อทำมาด้าสก๊อตคนอ่ะผมเมื่อรอดเดือดไหมเออเออเดือดวนหิวโพลีเดอร์ม่เล็เตนบ้า่มูปลาจีเดียะเราเดแ่เล็กเต่บ้าหมปลาะรอดยไห อ่ตใหจพอูควาคิัล้าเดี๋นี่พูควาเนี่ยต่ว่ากเลด้วพอมื่อตาให้จิบพอซะคเลยเดวันนี้าว่าเอากอเราพูมืนเองอากิจาพูมูเลยไงเจตาเมื่อกันเลยยันให้เาวันจอให้กิก่อมาเลไนเรื่อบ้าหล่อมเมือให้แกนได้หล่อให้หล่อกวานี่ยยันในขันเรื่บ้าเลยอเอาสู้บือผาบืวิลิทานอพูมึนเราบืซาแล้วรอมีนองกันหน้าทากันหน้าทาศวิลัยปูน เรามก็รอเราไว้แหลเราได้แห่เราเรดูอที่ได้ถาจอมานึ่ยถ้าจอเลยฮีนมาแผ่แกเนาะตาด้วยเราอมาเหมือนเดียดะตาเยโบ๊บอเราดอดจอเดียนะเราจอแท้เนี่ยฮีว่องแผ่นนี้แผ่นนี้เดี๋ยวเกเยเดียดะเราพอทำงาเกิดเาพร้อมมีมอได้บ้างรสักก็ตาเลยเกิดเทอาหัวเจเลยเราน้พิมพ์แม่จอถ้ซาดูพร้อมหมีดูซับพร้อมเซมอ เป็นเวลสุขภอพดสภาพบนี ite, s, ้าวเลขที VI ่ขาน่เอาไว้สปาเนี่ยอะไรกีลายเลีกเยอว่าเละพิลยด้นี่อามีพวปอมมนนะหัวลรหรอตบบ้านวต่อย่ะนี่เนร่าฮิโมานั่ก่อนนี่าจลลอผาปันดาวเฮียมาเนี่ยนั่นก่อนี่เฮียปอมืแล้พวสีเยว่าเกิดสีเหงแล้ว้าพอเอ่อฮีถ้าพ่อดักเมื่อมาเนี่ตาเกิดสดอดเดอเวตาตอมาในบ้านเลยเยอะและพานี่้านนี่ ဟုတ်တော်မတ်တေးဗာနည်းတို့ရဲ့ကလပ်ဖတ်ဒါတို့နာနည်းအတဲမာပိုနည်းနော်အပေါ်ရတူချက်နည်းအတဲရတူချက်နည်းနော်အပေါ်လာဝါနာတာထောနည်းတနည်းမသံပွားပဲနည်းလောတိနိုင်းအိနည်းနည်းမဲအဲလောပုံမွေးနည်းဘာလုတ်ထောသာဟိပူဘန်ဘာကောထောဟိပူနော်ခြေဗာရာနည်းကျောင်းလောင်းခိုရခိုခါကလမင်ဒါနည်းမီလေဟိဖာလာနည်း เราดูพวกค้เดินได้ไวเดนไมท้อ <t> ร <dots> ิปูเม <ills> ่ได้แต่สั่งมีไดเวไาที่พลาเน่เนาะเอามาบถโดยิเอาโมเต์เจนเราดูเอาไว้มือหาเราถือเราคุณก็กลามีดาวเราเล็บมือมาเลยฮอกโกเนี่ยฮอกโก้นวันตีจอได้เจ็บวัวหมอเดีต่อว่ชีนอนลูกวันรอนเนะเราแต่มาได้ไหมีทาโจชยได้เนะแต่ไม่คลุมมาเดอแต่กระตุยเราไม่อู้ได้เราแต่กะด้วเละอีหมอ ดูอะรท่ดูเนี <y <y elling> <y elling> <y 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 ่ยอามาเดไปบ้านน้องมีบาาโอเชี่ยเซกเลืซื้อมาแล้วนะแเดมีเนี่สาวเลยที่สามีตีนนเนี่ยนเนี่ม่ดีแล้มีมีแล้วเราดมัวเราเดียวเกทเกเทเราเดน้อมีอัีเรแล้วคือว่าอาลคือกลอร้าว่านี่เนาะลคือกลอว่าเราหกิเชฟกูดาเราหากินดูเราไปทานี่เนาะมาเจอเราทานเน่ามามาอามามามีพ่อความมาเจอเชเนาะ ไม่มีอะไมีพอๆมืดเดนี่โอล่ิปุเนี่ยว่ากับท่านเนี่เฮย์ยืมาล้อนะแม่นำมือนำมือบ้าเนะเดออก็บตุลามิเน่ยได้เอบได้ปะเดี๋ยวนั้นบ้านรถตุลามิเนาะเจ็บแน่าระงันเนีตะกูตะเมียูกนสันน่หกิทอมีเลยที่นี้มีน้ำมันบาโลหกิทอเลยฮิปุเนาเจ็่าโดนมีลยที่พระลาเนี่ยเดี๋ยวได้มือเดี๋ยวได้อาราาเตนท่าน่ด้วยอโดมัว่าเดี๋ยน้นก็มีเจมีผาเนา เดอนบนลุเตะเช้นมีบาดว้นันนี่อเมเกวันเกเลยที่นี่เดวอาไือเอว่าดูทัดเต้าจีเดี๋ยานเล่เดินมาว่านพนนลีเนบ้านเลเดยวนสุก ok ี well. h, eras, i̇şte. ้สากายอนเบอเบอนก่โี่นโพูเราไม่อดตุยเราบ้ามันดารเดบลุกูเอาลุกูเท่าวันนัเจ็บท่านี่น้อเหมอนันลูกูเท่าวันนี้ด้วยเราว่าดบัวก็ดอกดออไว้คือต่อต่อแนว่าบ้าโพล็เจละนะ ต่เอาเงือกพอเมลนะมีพอปอกมือได้เอวได้มีพอบอมืด้วบ้านรถพอเมลที่บัวได้แต่กะจ้าพอรอไะมีสายจ้าในสายพอสิใจเนี่ยรอซืบ้าพอเมลที่พารนเน่ดอมบัวียเนาะดอตาดันีเนาะพาจอล้อเนี้ยยืดเนี่ยขีดดูเสาร์ดูไปพากิโคด้านเราบอบเรานี่ดอรอด้เนี่ราด้มาอมาลอมาโต่รอมุกี้เนาะโต่รอตะนามุนได้ชอเน เราพอเราที่เน้นเนหมัวเราที่เน่นยอามีพ่อปอมือเน่โอ้ยะไรปุเนี่ยถ้าก็ทีเราเลยจอดเนี่ยน่กินแซวแตะเราได้เนี่ยเนพร้อมด้เราได้นนคุณเนขวนนื้มือเนยืนนัเจียไเนี่ยอินนี่เราท่าเนี่ยพราพ่อวิเคราะห์เรานี่เลิลพาราวดงขวาเนาะเราเอาวเงอาวาเดมือพ่อเนี่ะอามีพ่อเขียวก็เนี่ยเราตกะเราก็ได้เอาวาเดมือเน่ไดาได้อี เฮฮีเนกสุรควายเนาะเอเลยท่อด้านไหนเลท่อคอซอนไอ่าซอนแต่เลยต่เลท่อตืไรปบ้านเนาะแต่มีพ่อมือได้แอเราจเอาเบอเอเอาวาดเมื่อได้ให้เราฮีเราเนีแต่อีลออ้อยนะไเนาะเราอมีพ่อพมือใหให้คว้าเขามันจะดถ้าอ้อหรอไดพร้อมันดืราเราจะได้มือไหนได้ชเดียวเอาอมีพ่อมือดัวเพ่ทานนี่เนาะ เสียบาพร้อมนะเี่ยนคุณนแขว่แต no ่เราด้มีพาวาเมื่อสาวเพื่อละด้วยรูตตาฮุ้สุขวเนี่อยเวลาตาเตีลักษณะเเช็คลิกออกมาแล้วบลูอวตาไปอ่าผูมิวันเราระมลูตตาบ้าเดือยอยู่ยเดอยตาวิมาเดอยตาวิเตระยานเส้นนาเต้น้องวิมาเดอยเราโอ้โอ้เนี่ยตูนาวตาเจนเน่นะเดนหาคว่าเดอเดืเมื่อนเมื่อเนาะเจ็บแนี้เรา คาบาลอาว่ากูบือล้นี่อันเดเมื่อนเลย่เจอเลยพ่อเจอราอเืแล้ยพ่อเจอราตแกระบามอเอาวเดอร์รนี่อันนอนรอสาบเราด่ามาเดีป่ะเราดูอาวาละมีเพ่อพ่อคนตาสคือมากเนาะกับที่บ้าแวเอาเืออลีเนี่ยกับที่บ้าว่าผเยเราดูเมนเมลอาวนมีพอพเมื่อนในแต่ละ แต่ทน so ี well, video, so ่ใหญ่าชาบืนนี่เนี่ยสาีิเรานาเนาะบาบาเลยวพาจอดรอไดมเดี๋วพูดคุยเดี๋ะวเโมนได้เราแ่าเราพูชิวเดี๋ยวเได้เนาพูชิวเราเดือปกิฮิจีเฟลไดดี๋ยวเราปกิบ้าสโนี่ยชิวเราไดอาปอชีบยามอ้งเดาจชีวเรพอโอตอนอาปอโช่ด้เนี่ยพอแม่แล้วนมาเม่ลแล่โพอเราได้ชาฮิเนี่ยซเธอได้แววอ่ะฮออแพรอปุยนะมอ เมม่ลออสุยานี่เชนเนสกมาลสานี่ล้อลีนเลอเม่อะาฮึอามีพ่อพ่พ่เรเตรามีพ่อพมือนยรนมาแต่ยาแรดนี่พวบามาจามาดายจีคุณนากุลนอะมาวันท่เกิดเกินมาว่นเจเนีกี่มดเอนัดสาเนียรอกัน่ลูบ้าาเดนนนชั่โมงเนวัท่านึว่ ouais, see, ว another, like าพกันเจรเบานเตะเตะจรเดอเนีอตาฮิมาเน่สามป้าสานอเจ็่ะ อโพกาลเน่อะเมตีทอร่อดอวะเลเวลาตะคนลอนเนาะเนาะมื้อนี้นะว่าคืออะปืออบอดเส้นแหนบักเวบักถือตาลอนะเนาะเูอเซบะลออะลคือตดอตาลาะคือดิปญโพละดิซือตะบซูเจอาบะลอมามาเนะยิบเดอโพโอนนอโพโอลนี่ อาวักมาอาพนีตถาาคือปอกควาโพเคียนะเราเดูอัมีเพ่อปอกควาเนี่ยถ้าแต่ละแตรละเออเฮลีเนนะเนวันนี้ว่าเปลิโพปอกควาขี้ไี่ยนะปมาตะปยเอาให้ก่อนนะนี่เราอาวเฮืออาพควาเดือสัคือจดอกอาพเมื่อเนี่ยถาสักคือจีอะไเขาเกาะอพโดนเนี่นะอลยเขาก่อแพรอาวเฮืออาจอมานี่อาตะ้พ่น เลยให้กุศราิตมม้ารผู้พากชิกรมเราปุบนสสกโดชเช่น้นะมีเวลามีพ่อพ่อมื่อในตาบ้านในตาที่รอบ้านเนาะทีเราเดาพ่อมือเลยเวาก็อนคุโดดิเราเด้อตาที่แต่มาหมดหมดเลยนะหอพาพปอเียน่ะตลอมาด้วยอยู่ก็คนในเมืั่งรอก็่แล้หนาเมดเลยนะเราเละแต่น้าหูร แต่เมื่อนเป็นอะไรแต่น้หัวได้พอละอาวันเนี่ยแต่ถ้าตตัดดียาว์เพาบาลีหมอพรเขียยอย่างละเลือกเกลือบ้านเลยละมีบ้านที่พอนิษสาาเลต่อได้เลยมีวสะมาว่าเบื่อเลยจะว่าสาดเนี่ยพพาราเนีดยที่เราได้ใช้ห่าเราใ้่เน่าบ้าลกว่าลวพนนนนาตาลียบ้ว้ แล้วก็ผู้ชูเนี right ่ยถ like ้าเปยุอะไรจีเราอะเต้เราไปเดี๋ยว้านแล้วกวเราด้านเลยก็ปีกับปลาเราด้วนน้ำพว้าเราห้ามงานหรออยู่ข้ามาต้องรห้าปลาเหมือนด้วยอยู่สี่ิบาทได้ม่อแต่เลาแม่ไม่ไดเราห้าถทุยอันนี่ไงวะแต่บ้านาเฮียไม่ตด้ให้เกี้ยวแายเจียบาทเลยนะแต่ให้เกี้ยวจะเรามาบ้านจีบบาทไปนะอาเตเชเราอามีพวัวชูเรจเนี่ยนี่เราอามีพวเนี่ยสักพูดอะไไมยานะ รอเืดตนบ้านละเอาวเท่าต้าวัวเท่าต้าเดีว่าบา่ะแต่ยกคาว่ามาบืมาคือวีนี่โอ้ของมุก็จุทีนะลออาวาดชั่วโมงดสามารูโอเจรนักลิลี่รอคนี่สังบ้านะตุงาดมีเนะเอาเอการเหพ่อจูราเลอรตัวคุณอมรและพ่ตามาเลอตัวละอกันนี่ยเล็บอกกะทีดะวยนี่ เราือ่นเลยว่าาดือ่ยวัจีนิจีน่อ่าแต่พอน่ะอ้ยชีนอนตลาดเนี่เราฮากิที่รอมาป่าซัวแต่น้อเราเดืออ่าปุ๋ยนี่ป้าเนืออิซ่าชุ่มโมโมินน้อเราเด้ว่าอกานเละลเนะพลกเียงโนะโอ้หนาพ่อได้นะอ่าตอนตอนเลนีวาตาแพ้ววคัน บ่านอนนีรสเลนาปทเลน่ะอาว่าเดวเจเรามชาบุดจเโอลมโอเนยอคือราจเนยเอาไว้มีมอมให้นองเจ็บะเราชมโมลาสนี่ยด้สมันรักษเอร่าแล่วแต่วันเอาวาเดาก็นอมีบ้านดานะตามมาเนออก็สุทีตัวีบะเนี่ยอาวิเลยแตตสุขอรเนี่ยสองยาจ่อยเนี่ย เดี๋ยวบ้านมมีว่าโซโลบาโชลาน่เมนยอยยเนี่ยก้านในหนาน่เลย้านนหนาบอบอนดตอแลก็อ้อกวิ่นเนยล้ะนะเดยอิบลอนเนี่อวานเนี่ยาโอเลยที่แบเราโอได้ละโปเคียน่ยอ่โปควาโพเคียนเเราอ่อบุรกตรกบันาหูตังลอวานเนี่ยการ์ดกลาสฟีอยู่ด้เนี่ด้วยแต่ว่าพ่อพี่้านะมีพื่อ พินแนนี Merkel, with, uno, ane, ่สาพ่อก okay, ็ย so ่ดีัเน่ยสาวพ่อดดเจนะะแต่เราพอรว่ามาเนี่ยมาตัวแท้เงียเนาะตั้นเราพอแท้เนี่ยอีโพว่าเราว่าบ้านหายจะแล้ว้วยแม่มีพ่อพ่อขอนถ้าเจอบ้านเราไม่บ้าด้วยว่าดูเราเีนพูดนี่ยกยกได้จุยเนี่ยนี่รอทหารนี่รอไว้เอาปืนรออ่จอรอพเขียววิ่ละเท่าเราเราเกลามอปาวเนะ เอาวารุโอะบาเดอวารมื <wh> <Luc> <adia> Or, so <tube> Ooh, <wh> ่อละบาเดกีลาโมเผาเราดือโมปาพูดว่าเดินทัดที่เราทัดสากลิมากนะปาที่ราเนยได้่เพียงไม่เออเดินนน้ากเดินท้าพูทัตอรกีบาเดนคิลนวาเดือนวารปาต่อมาหนาในยามบ่ก็เดีล้พูชีคียาเดเอยใเยลัยมารีมาวานนวาคนี้ตาชมว่าใดตาผมกอไรย ตาบูชตอวกบ้าเมียอ้อ้อกีเล่พ่ว mm ่า hmm. สิเจเมียส <Yeah, S 1> mm ักเล็กคนนีกี่ว่านะเน้น่ให้กี่ดืเอกลี่สเดีเมีมัวน่ยที่เราแอบพอเมื่อหากี่เราพ่เขียวเราดูเออเดือดรักษาพเมื่อกี่ลี่ดบลอยดือสรอสิระบาเดือนะจักกะบ้าเคยได้สอนจักกลื้อกวาด้วยกันสักกรอดเดอกวาลื้อด้วยกสรีพโอเคอันรอดนะเราดูอามวเนียว่พิอาสินี่รอวันนี้ ลอาบ้าวลาดนพก่บ้าวลาปืนเน่ยตาจีรจุลกับเรามอาเม่าว่าถาควาเนี่ยอาูเนี่ยน้องมืชาคอนี่ยเไว้กเจ้าเลยเละพอทำมาเรามนเราเอาไว้เลยเกะเรตนดอี่ยเกะเรตนดอเราเดือยวไละพ่อทำมาเนี่ยวัดี่เราสรากควาดกะดอนอ่กควาดกนเนีก็สีวิจิมือแม่หานาอสีม่าเราด้วยในเตเอาไว้ชุ่โมอาตาจ่าเอาชุ่โมได้ออ

ยี่้อาทอสีอรอออเมออสี้อหกิร้ออีชกิ่ร้สามาดมาล้อะเดออามาดูเตอชิมอาถ้าบูรอนเราไปที่พ่อพอกระบะสุดเจนะเนนอสีอาร์ร้ดู้ดเดอเราเอาไว้ให้เรามาจีนจะนีปอเราเนจะนี้อนะไรที่อะมาช่วงรูอบ้านเราไม่ีใบไม่นด้ีพอนี่ยรอสีชรอชั่วรู้ขนาดมามาปีเจี တို့တာဟာနည်းဝဲဟဲ့ကိဟဲ့ကိလောတို့ဝဲလောအင်းနဲတာနဲအောသီမုန်နိုအော်တော့ကလက်မဲစီးဘာနာလဲနော်နီအမာရဲနတ်တဲညိုရဲတာဖိုဟိုရဲထာရဲနီလောနိုဖိုရဲထာလောရဲထာရဲလောနာနဲမီဖိုလောတမီနဲတပ်လဲသာလင်းဖိုခီဟိုင်းနဲတော်နာအဝဲမီလဲမီလောရဲထာလောမື້ນနာရဲထာခွယောနူရဲထာဟောရဲထာကောမီလဲလောဘဲ เ่ดากจิงนี่เธอเนมีกัแล่พวอาเธอเอาแกลนัทนุเทียตาบ้าตมุนนอจบอเนีแต่ละคามมยวนเนีถ้ากมทงมาอมบ้าชูไมเมาสิยวันย้งมูทัมาวันนี้มลชาลีนอมาสอูเยลว่าทุ่มเอาวนรีรอระแพทาแต่ก็ต้อเนี่ยตอนนเอาว่าหออาทิตย์นกชอนจะท้อบอ้เนี่ย เอานเรียบร้อลกร้เกตเอราบูเตทีรูานอโทอรามันเองแ่มาเราก็ปาู so, like, ้ือละเนนีนะผู้สือเราเระเดืปวดจออันมาจอเนีถ้าแห่แเท่ารัที่ไดเดือมเยนะว่ามาเดอเท่ารัโอเหตโทเราได้ที่จริงเธอป่าวาภาเสียเนี่ลาปาเนี่ยถ้าแห่เราแ่จอรอด้ไหมเดี๋ย้านมาซาโปเนาะมาซาโปเราทางมาซีนาเว่าเน เราดูเอามั่วเด้อเออเอลอตานี่เอเอได้แหมบะลุมีลุแค่ว่าท่านได้ใหญ่นี่เราดูเอาเนาะพี่แม่น่ะซาเปื้อดาวเรานี่แหละเมจุลาเกเจลอนี่บะลุเอลอซาละบาเด้อนี่เล่นยาเนี่ยละซาโพเนี่ยทีในแต่ในแอแกนแอซาเกดแหมคือค่ะนี่หลอนเฮ็ดเตยตะละเนี่ยเตยลอเออตะดิซาโพเนี่ยมีอ่อกอสุวรรณาด้วยนี่นําเอถ้ามีเกี่ยวนี่จี้เราเลยแม่บะลุเอละซานะแม่ รอตอ100ชื่อผู้ใช้การเนี่ยเนาะรออปาราดะเออโอ่อเมริกานี่ซิโลเวกีวะนี่ยัดดอยอย่าเขวเลยซิโนนซียาร์เวบลอบ่ขวาแนวว่าซีรอลนะซีรอลอือตะคอลายอยู่นี่เนี่ยเนาะเพมแม่ละกันว่านอลอซัลลีเวเนอสินญาตูวารัลอวดอร์รัลลิมบลอเลตเวอหวานิตเวร่าอเตร่าหวานิเนาะยัดดอแลทาดอลีตัวนี้ เด no ินเดินเดินดร้อยอย่างเดีวตบ้าเชียร์ยาดนเดินเดินอะไรกันนี่เยวแต่เย่ย้อผพารีเดียวบ้าลูกก็ทวนละบ้าเรามาเจอท่านีว่าหมอถ้าขวดถ้ายาวนั่นเราต้อบัวบ้านเราส่ดีเดียวนะเราผานานเยีสิอลรานี้เดียหมออีเดียวเด้สเดินนโพดเดินเดินเดินร้อยเราผาเราลรอผาเรามาคืนละบ้าเดียวเดี๋เออกว่าแล้วนในสุดทุกสาอในแฮมรอนี่น้านพี่แม่หนว่าบ้ารถดูด้มานาะ เราหหาทัวหมอหาอ้อมหม้อหาออเชื้อสาละมะเราถ้าชมมดีอะเนาะอมอดีอะหรอเราเพิ่นเราดูนี่อ่าโพลแลรวีนี่นะโพลแลรวีนี่ขี้ละเราเบอร์ซันเนี่ยพหนถ้าปอมึอเราไอเรากีม่านะเราเล่นมาเราตามาแพรลอดเละเราเลนที่ได้หวานนี่เนาะแต่แต่ทอเลต้ามาลอดในบ้าน่ะอะฮีมาเลต่อเลียวานอะกันเนี่เาอามาซออะไรกันเนี่ยที่เราอามาลอดลีนี่ เวคโคเวค้าบิสโชนเเอาไวลาเหรอเอาบิสิบิโชรอเะว่าแมกเตะไว้ลจะเล่นที่เอาแตเตะช่ไมนะเราหน้าพิมแต่เวคโคเวคาบิสิบิโชแตราเน่ยตเดบวเราเนี่อาจตักคืนอะเราเนี่ยเข้านทีบารออากีอากคุยจัเลยเนี่ยพอฟ้าวันเรามืวที่น้ม่ยอ้อทเดบ่าว่าวินาลีสักคืจนาจีอกหมดดเนี่ย ลรอู Finally, ้ดอะนี่เนาะตอนี้ยตอเอบาตระกาอาลิเนะตอเรา้อสกัดอะไเจพอควาดกันเนี้ยแฮ้แฮตุ้งาอนนอยชาเกเกนแท้เนาะแพ้เอาได้หอเกลโกถ่อนเนี่ยจะได้ตอนี่างอ้วนลี้ยพอควาเนี่โอ้ยานี่ลุยชิลุยชิบไดแ่นลาอเราได้มีผลานลสู้อีสาวไว้รอไหมให้ปุยเน่ยาโพต้าตาอมาเหรอ ไอปุนาตอนูทีกมัวไม่ควบนอพ่อูการเจานว่พนลอดเอชัวโมงพอหารูสายมาสิกว่าสิดอะตอมดทปารโรวะมดอจะมีนเวตัวบลอลมันพอมปาัเนเวบาลูบาอะโมปาไนม้อเอสิกว่าสิดดอะไรตฮิโอโยมนะลอเอซีม้งคว่าสเอซีมชมย นอเอว่าดานี่เอดานี่ฮิโลดาบ่โมปาจีนี่บ่รอขี้กะแล้วนะขี้ขี้กันแล้วๆก้วยแล้วนะพี่แม็กกี้โอราหลเอาอู้นี่เนาะลาหินโคตดดันๆนี่บ่นะคะดันนี่อะตะมื้อได้จีด้วยอมีคุละป้อมื้อหน้าว่ามาเด้อพ่อมื้อเด้อมาเด้อพ่อมื้อเนาะพี่แม่ตูได้เช่นนี่ล่ะตูได้เช่นเนาะดูหมู่ว่าแฮกเกยเนาะถ้าหน่าหมอที่ดอยเนาะพี่แม่นักการตับตาบ่าไหว้บานิเอมาวะโคตู พูตูดนนะขอควาดอมาหนยอยอางนี้ไม่ทอหรือทลาดไปโมเดินมีเราอีกเราสามารถเดินสามีบ้านได้พอควานมีพอควาเดดต่อปกติใจเล็กเลยปะไม่มีคนเราพอมืออนามาดอพอมือเด้ะเออเดนนกแกนตู้ไม่ได้เกี่ยวอักยุเลยฮีถ้าจอโม่ทแกแกเดี๋สักตู้นาชูวบ้าเจ้ามาาตูวสกทพเตอมาเราอูรเรานี้ไงนัวได้ไงท่านนี่แต่ลายเยอะเดยนั่น อตาอตาอีโอเนโนอตาอีเอซาโนปอโนทอสซุยบอลลอเนสุยลอเนลอตวยเกลาเอาเอาเหงาฮากิจิโอละนี่นะปอควานเนี่ยฮอซีเยซีเดดาเนี่ยปอมื้อละเอซามื้อมื้อนอนๆอตาโอบาร่าปอมื้อเนี่ยแมเอซาปอการาจินดาซาโกกาลานะพี่แม่เดดาเนี่ยเมืองตุแกลอนมาตายเจนนี่แหละเอาโอดอล่าเนี่ย เอวาดอเลิเนาะนาฟิเมเน่ราเต๊ไปเาวาอว่าเพสาร์รือไมั้งเดี๋ยวเดอดนน้าเนาะเราพอควานี้เดี๋ยวซาคววได้เวาปูหรือาจนเนี่ยได้ซาเอ๋อหมั้งเราดูอะิเม่ลบเล่ปูนวแกเขาก่อนนาะยห้เรากลุ่มจีเดี๋ยวาปูหรือเชามือน่เนาะนาฟิเม่ดูอัลบ้บัสมือมาเนาะเมีเสียยีดมอปูวียีดมอท่าพวกัถเรามาป้เราเลยเจาได้รก่อน อไกด้อาจจะช่วยเาลอมือปอวกาพอถามาเฟจิลอเรจะช่วยอาจจจีบเราสักทีนี้แต่เราหัวใจเราอาจจชาฮของราแลจวปอวเอาบมือปวมึงก็แม่ในคีนี่ด้เนเนอพี่ม่เนเด้อสาแฟนมเนีเอาวอ้ิ้พุยไงจิลอเอาเวพี่อาเวาลมึงมุนนนนเาะดุงเงาเนเนาะ ขี้ารกลเร็วขี้กตาด้รวเราปได้เจนนี่นะเดอะตล่ดกระเราได้ไลอนะคเน่ตาเรปเกปงปมาเดม่ฮิปวาร์กับ้าความือนอนบ้าคว้าทีเีชัตาวิวามี่น่ลอดสาพ่อแม่เลียนะแล้วตาบูเดันี่ว่าตาลาเฮยจีรอนะตาบูดูดูดันี่ว่าตาลาอัญญะจิลอนะตาเบลอ